มื้อนี้คนหลายก็เลย จุกจุกจุกหลายเนาะ
ขันดีขันดีเมื่อนี้โอ้
เอามื้อนี้นกเขาคือคันดีเถอะเนาะ
ดีขนาดเลยเมื่อนี้ผ่านไป
มื้อนี้
รับรางวัลนำใจจากพี่จากน้อง ที่จริงแล้วต่อไปนี่สิเป็นช่วงของหัวหน้าผู้นำทีมงานใหม่พัชรีสิออกมาลองต่อเด้หัวหน้า
เขา แมนบ่
แต่ว่าบัดนี้นี่พี่น้องกำลังมวนๆนี่เขาต้องจัดอีกต่อไปเด้
มื้อนี้เป็นรอบเหมาของพระเอกน้อยเนาะไอ้เนาะ
รอบเหมาของพระเอกน้อย
มวนบ่มวนก็แม่นว่าภาพมวนบ่มวนก็ลอง
เดี๋ยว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  แม่นผู้ใดก็เสียงไหลโหลไหลลงเถอะ
เสียงผู้ใด
โอ้ยเศร้าเศร้านั่งแม่เขาสิออกแล้ว
เอานางแมวอยู่ใส่ เอาคือเปิดโตยิ่งใหญ่แท้ เอาใส่ละ เอาเห็นคือเห็นตะขาบัดเนี่ย โอ้โห เย้ It's rain, it's rain ลอยลาย It's rain, yeah ลอยลาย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 
โอ้ ย
ไม่ยัง
แพ้เขาออกจากเซ็กซี่สิมารวยลายรวยลายจังไหน
เอาเซ็กซี่แบบใด
นางแมวยั่วสวัสด
เอาเจ้าเป็นนางแมวยั่วสวัสด ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสด เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินขี้หมาแห้งเป็นอาหาร
โอ้ยบักโต้ บักข้านี่
แม่นยัง เอาแม่นยัง
คนยังไหลแม่แหงบ่อยากด่าคนที่ว่าแม่เว้าบ่ดี
ว่าบ่ดีจังใด
รายงานตัวให้น้ำแน่ว่าหัน
โอ้บ่ท่านได้รายงานตัวติ
ออกมาผู้เดียวบ่มีผู้ใดเว้าให้
โอ้บ่มีผู้ว่าให้
เออ
เสียงปรบมือดังๆให้กับหัวหน้าผู้นำทีมงานน้องใหม่เมืองชุมแพ เอ้า อย่าไปเฮ็ดคือเพิ่น
เบิดคำสิเว้า
เดี๋ยว
นั่งกองเขา อยู่ข้างโรงครัว
ไปนั่งหาสแต็กปะกองเขาว่ะ
หิวเขา
อย่าไปหาเบาคือเพิ่นไปหาข่อยหยอกเล่นซื่อๆเสียงปรบมือดังๆให้กับหัวหน้าผู้นำทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยสาวหีใหญ่ใหม่พัชรี
ประกาศดีๆนะน้อง
อุ้ยเต็มๆเลยว่าขนาดล้ำในวัด
ถึกใจ เอาล่ำในวัดกับว่าเป็นอย่างดอกมันเป็นการแสดง
ก็ถือว่าเป็นการแสดงขออนุญาตบาทคำหลวงปู่หลวงพ่อ
ขออนุญาตอันใดแนวใดมันบ่แม่นกิจของสงฆ์คนธรรมดาก็เฮ็ดได้ แต่
ธรรมดาละข่อยแห้งไปขอเข่าห้องน้ำเพิ่นนั่นคนมันหลายเนาะ
เจ้าได้วางไหนที่เนี่ย
อันหลวงพ่อขน้อยอันขออันเข่าห้องน้ำนะเด้อขน้อยย่านบ่ท่านแต่งหน้าคนมันหลายหลายทั้งปุ่นขอเข่าห้องน้ำยุกกุฏิแน่ว่าสัน อันเข่าโลดโยมแต่ว่าระวังหมาแน่เด้อระวังหมากัดแน่หมาบ่มักมาล่ำปานใดแล้วว่า
เอา
เอา
มันก็หูว่าเขาเป็นหมอลำ
ข่อยก็เลยว่าหมาตัวใดล่ะหลวงพ่อว่าสัน หมาตัวไล่ๆนั่นเพิ่นว่าข่อยก็เลยว่าแม่นติหลวงพ่อใครอยู่นะบ่แม่นหมาตัวเหลียงๆข่อยฟัง
โอ๊ะ
บักโต้บักฮาขี้กากินหีมึง
เอามันก็มีหมาตัวเหลียงๆอยู่หั่น
โอ้ตีมันมีหลายตัวแล้วมันก็หูว่าตัวไหนเป็นหมอลำวะ
จักแล้วเพิ่นว่าหมาบ่มักเนาะ
ตี
เพิ่นย่านหมากัดข่อย
ก่อนไปหนามาหลังขออนุญาตถ่ายรูปน้ำพี่น้ำน้องซะก่อน
ถ่ายรูปน้ำพี่น้ำน้อง
พี่น้องชูมือสูงสูง ตุกติกหน่อยมา
ใส่ละ
ผู้ใดห้ามจับมือผัวกูแห้งแล้วกูตบเด้อ
เอามาสิหวงคักแท้
หวงหวงหวง ผู้ใด
ไผบายแห้งบ่ได้ตัวนี้
มันเองผู้น้อย
จับได้อยู่แต่ว่าอย่าบีบ
ชูมือ แป๊บซี่ อยากซี่ กินเค้ก
แม่ <laughs> กินหยังกินแล้ว
อ่ะขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เอา
ก่อน
กลับบ้านนั้นได้ตี 2ปุ่นน่ะ
ตีสองหมดดิ
ร้องให้กลับเบิ่งตีพี่น้องหลายไปเลยเขาสิด่าเจ้า
เปิดไฟได้ล่ะเปิดไฟได้มันมืดโพด
เอาเมื่อแม่มึงไฟดับจ่อย
หืม
สารคดีสัตว์โลกภูมิใจนำเสนอ สัตว์ชนิดนี้หาดูได้ไม่ยากนักทางตอนใต้ของแอฟริกา นี่คือจิ้งจกแห่งแอฟริกาใต้ สังเกตดูที่ลิ้นของเธอจะยาวเป็นพิเศษ มีขนสีดำปุกปุย ภายในมีเสื้อหนังระยิบระยับ
โอ้ยบักต้ม
มันอย่างอุ้ยวินไฟ
กูเสียวเหรียญมึงสบอ
ก็บ่ได้ว่าเซียวล่ะ
ว้ายประกาศไปทั่วพี่น้องแห่งหลงแห่งไหล
กะหลายหลัดเบิ่งจังหนึ่งไล่เสียเจ้าจะได้มาคือป่าซ็อกเกอร์แท้
ถอดแว่นตาก่อน
ถอดออกมาหาใส่หยังทั่วทีบทั่วแดนเว้ยย่ำมือขึ้นปันไดก็คุ้มใส่แว่นตา แม่น
เอา
เอาบักปอบนี่ปิดไฟแม่อีกแล้วมึงกับว่าเป็นเบื้องช่วง
เอาธรรมดาล่ะเพิ่นย่านเจ้าบ่งาม
ลูกน้องกูจะไหนมาคือกูคักเสียสูไผกระได
ช่วงนี้อย่าปิดไฟดูเด้อลูกข้างหน้ามันแหย่กันจกปุ๊บ ไอ้ปิดปุ๊บกระจกหีปั๊บอยู่นี่เฮ็ดจังไดบัดนี้
เด้อ จกเข้าไปก็มีแห้งแล้ว บอสำหรับคนมักนิ้วดอกว่า
ไปน่ะไปน่ะเพื่อนเว้าถือใจเพื่อน
พูดดิ
บ่แม่นเด้เขาปิดไฟพ่อใหญ่ห่านี่แง่งได้เขา
ฝากตอนพี่น้องหน้าเวทีลูกสลาลูกสลาไม่พัสลีค่ะ ปีนี้ฤดูกาลนี้ร่วมเดินสายกับทีมงานเผื่อฤดูกาลหน้าหรือบ่ว่าสิเป็นช่วงใดเผื่อมีผลงานการแสดงหรือผลงานเพลงออกมาฝากตอนพี่น้องฝากพี่น้องสนับสนุนให้กำลังแรงใจน้ำแน่เอ้าบัดนี้พ่อเบาหลายยายห่างให้ซุ่มปุ้ยให้เขาไปผู้ดีสิลองเพลงปลายฟ้า
ผู้ใดร้องเพลงต่อไป
ผู้ใดล่ะ
แม่นี่แหละ
เจ้าว่าจังใดก็ว่าหัน
ซุ่มผู้ให้เขาไปผู้ดีสิลองเพลง
แมนยุติโนดละ
ผู้ใดผู้ให้แม่
ซุ่มศูนย์ตัว
โอ้ยหาว่าไปถอนลูกแม่ไม่แต่ผู้งามแม่
เออมื้อนี้ไม่มันออกว่ะ
ซุ่มผู้ดีเขาไป ผู้อายสิร้องเพลงดอก
อดสวา ไปเฮาเขาไปเปลี่ยนส่วนให้ผู้ให้อยู่ผู้เดียว
เออขอยที่อยู่เป็นหมู่เจ้านี่ละเท่า
อยู่กับผัว
เออ
บังลาไปเปลี่ยนชุดปะ
ฮะ
เปลี่ยนเป็นชุดวาไรตี้ไป
อ่ะเดี๋ยวไอ้ไปเปลี่ยนชุดก็ได้สนะ
เออไป
เขาที่ประจกเจ้าตีเท้า
โอ้ยให้มันโจกเลยบางไหนมันสิกล้าโจกกูดูเนี่ย
เอาติ ก็มีแต่กูนี่ละกล้าจกมึง เดี๋ยวออกมาไหม
สาวน้ำพองร้องไห้ ถ้าจะให้ประกาศคันนี้เอามา1,000ไม่แค่นี้ไม่ประกาศ โอเคสาวน้ำพองร้องไห้ สาวน้ำพอง มาเยอะ
เอาให้หาสแตกยังก่อนเดียวเนี่ย
เอากับเพิ่นขอเพลงสาวน้ำพองห้องไห้เนาะ
ให้ก็จะให้พ้นให้เกินนะเว้ยเขาสิฟังเพลงปลายฟ้าแต่มันยืนให้อยู่เฉย
โอ้มันนี่คนหลายคักว่ะ
หลายแล้วงานฟรี
ถ้าแม่นเก็บบัตรนี่ได้3 ล้านหมดได้นี่
ก็จื้อบ่ได้บ่ปีวังหัน
เป็นหยัง
ว้ายบัตรละ150มีแต่หมาคาบถุงลูกชิ้นแล่นรออยู่หน้าหัน
เศรษฐกิจมันบ่ดีปีว่าหัน
เออธรรมดาล่ะ
มื้อนี้คนหลายเจ้าภาพกระใจดีเปิดเบียร์ไม่พีกินจากป๋องด้วยน้อง
เป็ด เอา
ส้นแก้วกับเจ้าภาพก็เนี่ย
สิกินเวียเยหลีติ
กินนี่ทีละมันมา
เดี๋ยวจัดให้
เปิดเบียร์มาจากป๋องปะทะซุ้มอยู่หน้าเวทีซุ้มหีเขี้ยวด้วยนี่
ผัวเจ้าสิบ่ดาติ
ว้ายยายมันไปยังภาษาผัว ป้ามื้อนี้กูไปเอาผัวฝรั่งมาเบียร์แล้วกันเลยตัว โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
เออได้เอาจัดให้เลย
เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนขนาด เอามาน้อง
ผัวเจ้าบดาตัว
ว้ายจะไปย่านมันภาษาผัวเกิดมากไงมากจังพ่อกันตัว เฮ้ยว่าสิได้เงิน เอาชนแก้วหมอ
แล้ว หมอก็ไป
หมอกับเจ้าภาพ
ผมก็ได้เป็นเซี่ยวกันไว้แท้ กินสักกันอึบอึบแน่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 เอาเฮียซะเนาะอย่าเห็ดมันสิเฮียเอาอย่าสั่นคักไหล มาออกอาการแท้บุ เป็นจังไหน เป็นไหน
เจ้าภาพส้นแก้ว แล้วไปส้นแก้วกับเจ้าภาพก่อน
เอาไป ส้น ไปยัง
ขออนุญาตได้พี่น้องส้นแก้วก่อน
เอา
Yes, yes, yes. Thank you. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
เออซ้น ซ้น
Yeah, okay. Yes. Yeah, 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 yeah. Okay, okay. Yeah, yes, yes, yes. Ah!
เออซ้นซ้น
Welcome, welcome.
เออ ไปเวลคำอย่างลงต่ำป่ะนั้น
อยากเหรออยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเคียงบิน
บ่ย่านติ
อยากมีอันจะกิน
แบบใด
อยากจะกินนมปัง
กินเป็นติ
ข่อยอยากจะกินเบคฟัส ข่อยอยากได้ผัวฝรั่ง อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะบอก
เออเออ เว้าดีๆเด้ออยากหยัง
อยากบอก
อยากหยังเว้าดีๆ
โอ้ยอยากกินขนมปัง
เออ อย่าสิไปหาเว้าหน่อยหนึงกันสิอิจฉาเพิ่นเด้อ
อิจฉาอย่าง
เอาอิจฉาเจ้าภาพแล้ว
เอาอิจฉาพระเนตรหยัง
เอาเพิ่นได้ผัวต่างประเทศแล้ว
มันก็อิจฉาอยู่แนวนี้แต่ว่ามีแนวหนึ่งข่อยอิจฉาหลายก็นั่น
อิจฉาแบบไหน
เราได้ผัวค่อยไง
เออ เอาคือหู้จักเดียวนี่
คิดว่า
เว้าไปทั่วไปทีบ เป็นไง
มาหาเว้าเด้อเป็นศิลปินเป็นหยังคือกินเหล้ากินเบียร์หน้าเวที
เออ
เป็นตัวอย่างที่บ่ดีให้แก่เยาวชนให้แก่สังคม
เออ
ชีวิตสูสิดีสิซัวขึ้นอยู่กับกูติ
บอกเพิ่นไปว่าก็กินนี่ล่ะเพราะว่างดได้โดนเติบแล้ว
หัวก็กินนี่ล่ะงดได้โดนเติบแล้วเพราะว่า
แมนเพราะว่าเห็นบ่สังเกตเบิ่งบ่จอยๆนี่ล่ะก็งด
ตุก เอาตรง
ฮะ
เอาวิน
เอาวินจังไดบาด
เอาไปเอายาดมให้แม่นั่นล่ะ
เอายาดมจังได
เอาตรงข่อยคือวิน
อันนั้นว่าละตัวว่าบ่ถามสักก่อนว่าเป็นหยังบ่เป็นหยังมันสะแตกเบียร์เสยอ่ะ
เอาข่อยเป็นหยังคืองดให้ข่อยบ่กินนะ
ก็เป็นโรคตับสิไปหากินเหล้ากินเบียร์จังไดหมอเขาห้ามเตะเหิงแล้วแหม่
เอา ข่อยป่วยติแล้วเนี่ย
ว้ายจอยๆลงนี่มาโฆษณาขายแนวอื่นเจ้าของเป็นโรคตับใกล้สิตายแล้วบ่จักบ่
เอาข่อยก็วินข่อยวิน
ยาดมยึดใส่บานนี่
ยาดมเดี๋ยวเอาข่อยห้อนต้องข่อยห้อน
เอาใส่บานเอาตายจะต้องเอากู้ภัยยึดใส่บาน
169อยู่ไกลปะ เอา
1669มีบ่
ข่อยห้อนข่อยห้อนข่อยห้อน
โอ้โห สวยไม่เบานะเธอ ใส่ชุดนี้เข้าไปแล้วเซ็กซี่จังเลย เธอช่างสวย
โอ้
แม่นอย่างล่ะ
Hey you. Hey.
โอ้มันคือซุ่มอยู่คาเฟ่
Hey you. Hey you.
ผู้เบาหิมหอบ
Hip hop. Hey yo, what's up man? Yeah, hey yo. แช่เจ้าดิ yo. มา Hey, hey.
ขากูคือสั่น
นี่
Hey yo, what's up man? Come on, Pete.
เฮ้ย
Hey yo, go go come.
โยโย่
ฮัลโหลฮัลโหล
Hey yo.
พี่น้องผู้ใดเข้ามาใกล้ๆ พี่น้องผู้ใดเข้ามาบ่ได้
อยู่หลังอยู่หลัง
บ่ต้องเสียใจบ่ต้องเสียใจ มื้อนี้คนหลายไปเบิ่งในเพจ ไปเบิ่งในเพจร้อยสดอยู่ตอนนี้ ผู้ใดบ่ได้เข้ามาใกล้ๆ บ่ได้เห็นหีไม่พัดสลี ซุ่มอยู่ใกล้ๆกาบ่ไปใส่
โยโย
ขนาดเจ้าภาพกามุนเขาอยู่
โยโย
มีตั้งแต่ซุ่มขี้ที่มักมวน
โยโย
ตั้งแต่มาดีบ่ท่านได้กินเบียร์
โยโย
ไปทำไมไปมาไปซื้อเบียร์มากิน เบียร์ฟรีเบียร์ฟรีมันเป็นจังไหน
แบบไหนแบบไหน
แบบไหนแบบไหนมันคือเบียร์ฟรี
โยโย
บักน้อยๆนี้ซื้อมาฝากกูแล้ว
ได้ไป
นั่นล่ะเบียร์ฟรีถูกต้องถูกต้อง
ได้ฮอดอีหยังนั่นน่ะ
แม่ไงอันนี้เอาลอตเตอรี่ วันที่1 กุมภาพันธ์ 302แล้ว โย
โย
โยโย
ซุมอยู่ทางหลังบ่ต้องหยิบฉานี่
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยพวกอยู่ข้างหลังบ่ต้องหยิบสาชุมนี้ปวดเยี่ยวปวดฉี่กะออกไปบ่ได้เวสมน้ำหนาเว
เฮ้ย
ออกไปบ่ได้
ข่อยก็ได้คือกันข่อยก็ได้คือกัน ข่อยก็ได้กินเบียร์ครับเอาอยู่เด้อ
โยโย
เบียร์ฟองเบียร์ฟรีข่อยได้สี่ป๋อง มึงได้ขวดเดียวกูได้สี่ป๋อง
สนั่นเลย
เอากูได้ฮอดขนมกับแก้ม
เฮ้ยเฮ้ยโย
เอ้ยมาเอาแล้วเอามาให้ข่อย บ่ต้องให้มันกินบ่เป็น โอ้ยลอตเตอรี่กูก็ได้คือกันเอา บักนั่นคือได้เงิน
ว่าเจ้าของได้ตะเบียเขาได้หอดเงิน100เพิ่นว่า
ข่อยบ่เข้าใจเจ้าเอาหยังมาฝาก จังใดจังเอามันมาฝากข่อยได้ จังใดข่อยสิกล้ากินมันล่ะ
แม่นยัง
บังเอิญมาบ่กินประเภทเดียวกัน <laughs> ไอ้คืออย่างกับเดวิดเดวิดเฮ้ยโยเดวิด
จังมัน
แทดแทด
บ่ขากูสั่นกูหมุนบ่ได้ เอาละ
มันคือรถขายของยังหมื่นเศร้าแท้
เออ
ลูกกูกับพองหิวนอนพองตีกอง
ว่ามันบักตรงเตงเอาโลด
เทป
เอามือนี่หมานแห้ง
มันเหรอเนาะ
หมานเบียร์เอามาอีกก็ได้เด้อ
เอาไปเอาแม่ตุ๊กติ๊กน้อยกูสิร้องเพลงแล้ว
เออไป
บ่ว่าแล้ว
หุบปาก
บ่ไปบ่ไป อย่ามาเอิ้น บ่ได้อ่อนซ้อนคนปานนั้น
เอามาทาใหญ่แท้ มาเบาหมอใหญ่แท้
100สิไปอยู่โอ้ บ่แม่นบ่แม่น
พูดนะอุ้ย1,000หัวหน้า 1,000เจ้าภาพเจ้าภาพ
บ่เจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพให้100เจ้าภาพก็เจ้าภาพ
แม่นหยัง จกไม่แล้ว จกไม่แล้ว จกไม่แล้ว
200
200 220
เออ200ซ่า
240
เออ
โอ้พอพันไง
เดี๋ยวเอาเจ้าภาพก่อน
เออเออ
อันนี้เจ้าภาพนี่แหละผู้จ่ายเงินนี่แหละ
เออ
กล้องไหนไหลใหญ่1 2 3 กระซิบ1 กระซิบกระซิบ1 กระซิบกระซิบ1 กระซิบ1 กระซิบ1 2 กระซิบ1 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 9 10ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตด้วยที่ให้โอกาสลูกหลานทีมงาน ไดกา ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆอันนี้ให้หรือว่าถือมาซื้อ โอเคโอเคโอเคขออนุญาต จัดไปผลงานเพลง ในวันนี้ขอเสียงคนอกหักหน่อยแล้ว
ก็มีขึ้นอย่างนี้ไข่เถอะ
จัก คนอกหักส่งเสียง
เอาเศร้าแม่เศร้าแม่
บอกมันดู
เศร้าแม่เศร้าแม่คนละเพลง
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ
บ่แม่น
เอา
สีเศร้าหรือสีบ่เศร้า
เออเอาแม่โต้ง
เศร้าแม่
กูก็ว่าอยู่มันคือแนมหนากูว่ะ
โอ้
บ่ได้แท้มันมาฟังหน้าฟังหลังตัวนี่ มันมาเป็นเพลงนี่
คนละเพลง
โอ้
เจ้าก็บ่ตรงบ่เตรียมน้ำลูกน้องเนาะ
บอกไปแล้วมันมาเป็นรักษานครสวรรค์ได้ด้วยเนี่ย
เออ
เอา
เออ
ปลายฟ้า เขาบอกว่าความรักขึ้นอยู่กับคนสองคนแต่การที่เราจะเลิกกับใครสักคนขึ้นอยู่กับคนสองใจ บอกภาษาอังกฤษแปลน้ำก่อนเพราะว่าเมื่อนี้เจ้าภาพภาษาอังกฤษกับมี เออ love เลยที่ I love you you ไม่ love I I two สอง love สอง เออเอาละ
คือว่านั่นล่ะ
ภาษาอังกฤษยังไม่หอนนั่นล่ะ
แปลภาษาอังกฤษดิ
เออ
You love I I love you
อืม
Oh impossible
อะ
ไม่อยากยิ้มเพิ่นจะบอก
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เออเธอก็บอกว่า you see I I ก็อยาก see you ตัวเนาะ
Yeah.
เออ
I go
เออ
I go home.
อะ
เอา
You go ใคร I ไม่รู้
คำคมคำคม
You love I I love you You อยู่ไหน
โอ้ยคำคม
หืม
You love I I love you มีทมไป
เออเอ้ย
I love I I love you โอเค
โอ้หนอมือนี่
มื้อนี้มีเจ้าภาพฝรั่งก็เลยแปลภาษาให้เพิ่นพร้อม
อ๋อ
เออ
หากวันนี้ หากวันนี้เธอจะทิ้งไป ก็จงไปให้ไกลเท่าที่จะไปได้ แต่หากวันไหนจะกลับมากรุณารับบัตรคิว ไม่สวยอาจจะไม่เคยว่างเพราะสวยๆไม่ได้แดกแปลกๆแดกทุกวัน ร้องได้ไม่ต้องร้อง
เอาคือวางสัน
รำคาญ
เออ